เอาไอ้ดีเด้เตะให้บังกันเตะให้บัง เออ เอ้ย เอาเตะที่ดีอ่ะ ไงเอาไหมเอาไหมเอาไหม เอา เอา
คนแรก
ฮะส่งยำแบท
สองจังแบบเนี่ย
ส่งยำแบทเนี่ย
สองจังแบบ
เออ
ยังแบบ
ส่งยันแบทอ่ะ
เว้ยที่ไหนบอก
ส่งยำแบทใช้ใช้ยำบอย
วันเดียว หิน หินเหรอ หินหินแจ๊
จริง
มามาไม่แก
อะไร อ้าว แต่ดีๆเลยสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง สองสาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เก่ง เอามาแต่ให้บังเร็ว
นี่อ่ะเอา ไม่
ให้บังเร็ว เตะบอล กดไลค์กดไลค์ติดตามผมด้วย กดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วย กดไลค์กดติดตามด้วยหนึ่งสองสอง
อ้าวไม่เลย
ไง มาให้บังหน่อยสิฟาน กดไลค์กดไลค์เยอะๆกดติดตามผมด้วย TikTok ผมด้วยถึงสี่พัน มันเริ่ม โอ้โหเอา ฝากติดตามผมด้วยนะชอบพีวางหมัดกดไลค์กดแชร์ TikTok ผมด้วย TikTok ผมถึงสี่พันถึงห้าห้าแสนพร้อมยัง ไปหนึ่งสอง อี เอาเอา เอ้ยเฮ้ย
อร่อยนะจ๊ะ
อะไรเอาไหน กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพิลิว่าหมาถึงห้าร้อยถึงหนึ่งพันและ TikTok ถึงสี่พันถึงห้าแสน พร้อมยังเอา อุ้ย หยิบบอลมาฟาน เก็บบอลมา เก็บบอลมา
ดูดูนะดู
เก็บบอลมา หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
คุณนะ
อะไร
อูนูนูนะอูอูนูนะอูอูอู
โอ้
อูอู อูอูอู
อะไรมานี่ กดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยถึงห้าร้อยถึงหนึ่งพันและ TikTok ผมสี่พันถึงห้าแสนกดติดตามด้วยนะ กดติดตามได้เยอะเขาอย่างหนึ่ง หนึ่งสอง
สองสาม นี่
ผมเป็นคนดังนะแฟนคลับ เอฟ ซี ผมเป็นคนดังยูทูบเบอร์ TikTok กดติดตามสองช่องด้วย โอ้หลายมัน นี่ มานี่มานี่หมด เอา เอามานี่ เอาเอา อะไร อะไร
เหนื่อย เหนื่อย
ได้ไงอ่ะ
เหนื่อยจริง
อะไรแล้วแล้ว แล้วแล้ว อะไร
เออเรา พอปีเขาก็เลยประกาศเลยนะล่าสุดว่าให้ไปลงทะเบียนเลยใครจะล่า
อะไร อะไร
เจ้าหน้าที่วัดประกาศ
ออกไปเปล่า แอบปะแอบดารา ฮะ